จุดห้าวิ Alarm Alarm History นี่ครับ เจอเลย มีแจ้งเตือน ก็อย่างเช่นเครื่อง Error อะไร โค้ดอะไร เราก็มาเช็คตัวนั้น อันนี้เขาบอกว่า วันนี้วันที่สิบล่าสุด ล่าสุดเดือนวันที่ สิบเอ็ด เดือนเก้า Volumetric Counter ก็คือตัว flow meter
อืม
ใบพัดมัน
อืม
เหมือนกับว่าทำงานจนรวน ล่าสุด มันไม่ใช่โอเคนะ มัน เค โอ
อ๋อ
มันมันไม่ได้บอกว่าโอเคนะครับ มัน เค โอก็คือ
อืม
น็อกน็อก
น็อกไปแล้ว
ยกสั่ง
โอเค เราสามารถ reset ได้ กดกากบาท มันก็จะออก บางที บางทีครับ ไปติดตั้ง ถ้าลูกค้าใช้จุ่มถัง น้ำย้อน boiler มา ย้อนลงมาถังเนี่ย ขึ้น error ทันทีเลย
อืม
ขึ้น error มาสองโค้ด พอเราเข้าไปปิด ปิดเปิดเครื่อง มันก็จะหาย แต่ถ้ามันยังย้อนอยู่ มันก็จะเป็นอีก เครื่องมันจะ save ตัวเอง มันจะจับว่ามีน้ำไหลย้อน มันจะไม่เหมือนเครื่องพวกที่เราเจอกันทั่วไป ที่ไม่ใช่ดิจิตอลจ๋าขนาดนี้ พอเราใช้ไปปั๊บ น้ำมันย้อน เครื่องปกติมันก็ยังทำต่อ แต่อันเนี้ยคือเหมือนจะ error ไปเลย มันจะจับเซ็นเซอร์ว่ามีน้ำออกจาก boiler Smart Water ทัดไม่ค่อยติด ค่าสามารถตั้งค่า พี เอช สำหรับร้านที่แบบใช้น้ำที่แบบว่า โอ้โห น้ำ น้ำ อาร์ โอ จ๋าเลยแบบ ค่าน้ำแทบจะเป็นศูนย์นะครับ
อืม
คือเหมือนเราจะต้องมาตั้ง sensitive กันว่า ค่าน้ำเท่านี้ น้ำลูกค้าใช้สะอาดมาก ก็ต้องตั้งให้มัน
อืม
sensitive สุดๆ เพื่อจะจับค่าที่มันอยู่ในน้ำให้มันทำงาน
อืม
อย่างล่าสุดที่นครปฐมใช้น้ำ อาร์ โอ แล้วมากรอง อาร์ โอ อีกที อาร์ โออาร์
อืม
โอ สองชั้น
อืม
เครื่องขึ้นเลยว่า <laughs> dose error
อืม
มันจับว่าไม่มีน้ำ
ไม่มีน้
เพราะมันหาไม่เจอว่า เฮ้ย โห มันหาไม่เจอว่า เฮ้ย มันมีน้ำหรือเปล่า แต่จริงๆมันมี
ำอืม
ปึ๊บ อันสุดท้าย ระบบ test สมมุติเราไปหน้างาน เราไม่รู้ว่าเครื่องลูกค้าอะไรมันพังครับ เราสามารถมาเช็คตรงนี้ได้เลย โดยการกดปึ๊บ นี่ครับ เครื่องมันจะ test ตัวเอง พอมัน test เสร็จแล้วมันจะขึ้นเขียว เห็นไหมเอ่ย
อืม
เคลียร์เนาะ ถ้าเราอยากเช็คอะไร
อืม
ปั๊ม
ปั๊ม
ปั๊มทำงานขึ้นเขียว ถ้าเกิดว่าเราไปเจอเครื่องลูกค้า เฮ้ย แจ้งอาการมาไม่รู้มันเป็นอะไรมันพัง เราเข้าไปเช็คตรงโหมดนี้ได้เลยนี่ครับ มันอ่านว่า Diagnostic อยู่ใน Technical Mode นะครับ เราต้องเข้ารหัสก่อนอย่าลืม
อ่ะต่อไปเลย
Demo Mode โอเค Maintenance แล้ว Setting Setting ก็เป็นพวก เวลา วันที่ Operation Option Optional Setting ก็คือ ค่า พี เอช คือเหมือน
เพจ
ตั้งให้มันวัดเอง แต่ตอนนี้มันปิด Information ไม่มีอะไรแจ้งเวอร์ชันเฉยๆ
อืมต่อไปเลย
ก็ config ซี พี ยู อันนี้ก็คือจะเป็น เหมือนตั้งค่าว่ากรุ๊ปนี้สองเอ่อเครื่องนี้สองกรุ๊ปอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งมันจะอยู่ใน ถ้าเคยเล่นอ่ะ ใน Black กับ White เนี่ย ถ้าเราเข้า function mode เราสามารถเข้าไปตั้งค่าพวกนี้ก็คือตัวนี้เหมือนกัน
อืม
Set password อันนี้คงไม่ต้องไปยุ่งกับมันเนาะ ก็คือตั้ง password ใหม่
ต่อไปเลย
Language
ตั้งอืม
ภาษา
อืมเข้าใจละ demo mode
Demo Mode ก็คือตั้งให้มันเป็นโหมด Demo ซึ่งไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เวลาเราไปติดตั้ง หรือไปโชว์ เพราะว่ามันจะกดอะไรไม่ได้
อืม
โอเค หมดแล้วครับ
โอเค